สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีเปิดผู้ติดตามใน Facebook นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น Facebook ของผมก็จะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยเราจะยังไม่เห็นผู้ติดตามอยู่นะครับ ซึ่งวิธีการเปิดเนี่ยให้เรามาที่ในส่วนของการตั้งค่าของ Facebook นะครับ ทั้ง Android และ iOS ใช้วิธีเดียวกันนะครับ เข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จแล้วก็เข้ามาที่การตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเลื่อนหาตรงที่เป็นความส่วนตัวนะครับ ความเป็นส่วนตัวนะฮะแล้วให้เราเลื่อนหาคำสั่งที่เขียนว่าโพสต์สาธารณะนะครับ เรากดมาที่โพสต์สาธารณะนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ดูในส่วนของที่เขาเขียนว่าใครสามารถติดตามฉันได้นะคะให้เปลี่ยนมาเลือกเป็นสาธารณะนะครับ เพราะว่าถ้าเลือกเหมือนผมอยู่ตอนนี้ผมเลือกอยู่เป็นเพื่อนใช่ป่ะ คนที่กดติดตามผมได้จะมีแค่คนที่เป็นเพื่อนเท่านั้นนะครับ เวลาเราไปโพสต์สาธารณะเนี่ย คนอื่นจะไม่สามารถกดติดตามเราได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสาธารณะนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวจะกลับไปดูที่โปรไฟล์ผมอีกรอบนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ จะเห็นไหมครับว่าผมจะมีผู้ติดตามโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ 29 คนนะครับ เราอยากรู้ว่ามีใครบ้างเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะถามอีกว่า เอ๊ะ แล้วโพสต์สาธารณะคืออะไรนะครับ คือปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เราจะโพสต์อะไรก็ตามใน Facebook นะครับ ปกติแล้วมันจะเลือกอยู่เป็นเพื่อนนะครับ เพราะนั้นจะมีแค่คนที่เป็นเพื่อนเท่านั้นนะครับที่จะ เห็นโพสต์เราได้นะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสาธารณะแทนนะครับ เมื่อเราเลือกเป็นโพสต์สาธารณะแล้วนะครับ ทุกคนที่ใช้ Facebook นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราหรือไม่ใช่เพื่อนเรา เขาก็จะสามารถกดติดตามและเห็นโพสต์เหล่านั้นได้นะครับใครที่กดติดตามเราไว้เวลาที่เราโพสต์สาธารณะไปนะครับ เขาจะได้รับแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็มีวิธีแค่ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ